ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิได้มาพบปะสู่ผู้สุคนคือเก่านะคะ กับการเว้าการจาเนาะค่ะในหัวข้อเมียฝรั่งนั่นเองเนาะค่ะเมียฝรั่งหลายๆคนนี่ก็ มีความลำบากใจแตกต่างกันไปเนาะค่ะในการที่จะใช้ชีวิตทางเมืองนอก หรือว่าอยู่กับคู่ชีวิตของเรานั่นเองเนาะค่ะสิแม่นทางลูกทางเต้าเอยก็หลายอย่างเนาะค่ะทั้ง เรื่องครอบครัวอีกก็มายุ่งมายางหลายอย่างคือกันมุ้ยก็เลยตัดสินใจที่สิได้มานำเสนอในความที่แบบว่าเราเคยเจอปัญหาจุดนี้มาคือกันเนาะค่ะก็เลยเอามาไว้เป็นวิทยาทานในการเล่าเรื่องจุดนี้นะคะ ถ้าการเว้าหรือการ สื่อสารอิหยังที่มันบ่ถูกต้องนะคะมุ้ยก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะ เพราะว่าการเว้าการจาของมุ้ยก็ยังบ่ทันได้ลื่นไหลปานใดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะมุ้ยก็แค่คนสามัญชนคนธรรมดาเท่านั้นเนาะค่ะ เวลาเว้าเวลาจาก็สิ ติดๆขัดๆแหน่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อจ้านะคะผ่านมาเนาะค่ะมุ้ยก็ได้เล่าถึงว่าเราสิคุยจั่งใดเนาะค่ะกับฝรั่งให้รู้จักว่าเฮ้ยเราต้องการสิส่งเสียพ่อแม่เนาะค่ะนู่นนี่นั่นไปเรียบร้อยแล้ว
จากคลิปที่ผ่าน
ประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งเนาะก็ในเรื่องที่เราต้องรู้จักว่านิสัยของฝรั่งแต่ละประเภทนั่นเองเนาะค่ะนิสัยของฝรั่งแต่ละประเภทที่มุ้ยสินำเสนอก็คือการที่เรารู้จักฝรั่งอยู่สองรูปแบบเนาะค่ะฝรั่งมักเที่ยวนะคะ เที่ยวแบบเที่ยวตะบี้ตะบันเที่ยวเบิดคุอย่าง โดยเฉพาะเรื่อง เงินที่เขาเอาไปจั่งซี้เนาะค่ะ ลางเทื่อนี่ก็บ่แม่นว่าแค่เอาเงินจากกระเป๋า ที่เขาเฮ็ดทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็มันสิมี holiday จั่งซี้เนาะเขาเอิ้นเงิน holiday นั่นเองเนาะค่ะไป เขายืมรัฐบาลไปพร้อมเนาะค่ะ ทางฝั่งไทยผู้หญิงไทยนี่ก็ปื๊ยเนาะบ่คักโลดสะออนคักนะคะออนซอนคักว่าเงินเขาหลายอีหลี แต่ผลสรุปที่ได้แล้วก็คือ โอ๊ยหมู่เจ้า นั่นคือการหลอกเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังของเขาไว้เลยนะคะ คือเขาได้เงินตัวนั้นไปแล้วเขาก็ฟ้าวไปเที่ยวแม่นบ่เที่ยวให้อิ่มหนำสำราญเลยภายในเดือน2เดือนที่เขาเฮ็ดกำหนดไว้เนาะค่ะ หลังจากนั้นเขาก็กลับคืนมามาเฮ็ดงานเพื่อสิใช้หนี้นะคะ มีเด้อหมู่เจ้าอย่าว่าบ่มีตัวนี้ข้อสำคัญเลยนะคะ แล้วก็กรณีที่2นะคะ ผู้ชายในประเภทที่เขามักนะคะ มักเมืองไทยอีหลี มักกรณีที่เป็นอิหยังเกี่ยวกับไทย ทั้งอาหารไทยนะคะ แต่ว่าบ่ได้ เกี่ยวกับภาษาปานใดนะคะ แต่ว่าเขามักในทำนองที่ ประเพณีไทย กรณีของไทยๆนะคะบ่ได้ เน้นเกี่ยวกับภาษาปานใดก็มี นี่คือสิ่งที่มุ้ยอยากจะนำเสนอเนาะ เพราะว่ามีคำถามเข้ามาเนาะค่ะว่า เอ้าเฮ็ดถ้าฝรั่งเขาเอาอันเราพาเขาไปบ้านแล้วเนาะ แล้วล่ะบาดนี้ อธิบาย ทั้งอธิบายกันแล้ว เฮ็ดนั่นนู่นนี่นั่นกันแล้ว เป็นหยังเขาคือบ่เข้าใจในการที่เฮาสิต้องส่งเสียบ้าน นี่คือมุ้ยยกมาอีกจักคำถามหนึ่งเนาะค่ะ มุ้ยสิขอตอบไปอีกส่วนในที่มุ้ยรู้นะคะ บ่แม่นว่าเบิดทุกอย่างเนาะค่ะ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณตัวของนะคะ เพื่อตัดสินเนาะค่ะ เพราะว่าหยัง คนมันแตกต่างนิสัย แล้วก็ความคิดของเฮามันแตกต่างอีหลีนะคะ มุ้ยสิยิงประเด็นไปเลยว่ามุ้ยถูกเบิดก็บ่แม่นนะคะ แล้วก็สิให้ทุกคนที่แบบว่ามีความคิดในตรงนี้มาคอมเมนต์ไว้เด้อจ้านะคะ ว่าเขาเป็นจั่งใดกันบ้างเนาะค่ะ ที่ผ่านๆมาที่รู้จักโดยตรงเนาะค่ะ แต่สำหรับมุ้ย มุ้ยสิเจอคนอยู่ประเภทนี้อยู่สองอย่างเท่านั้นนะคะ คือแบบว่าเขามักเที่ยวจนตะบี้ตะบัน แล้วก็เขาสิเที่ยวเป็นวินัยของเขา แค่ว่าเขาอยากรู้ว่าคนไทยอยู่จั่งใด กรณีถ้าเราไปเมืองไทยหม่องใดน่าเที่ยว เพราะเขามักการผจญภัยในเรื่องจั่งซั้น และเขามักอาหารไทยจั่งซี้เนาะค่ะ เขาเห็นคนไทยตาฮักจั่งซี้เนาะค่ะ เว้าง่ายๆโลด กิริยามารยาทของคนไทยนี่น่ารักนะคะ Smile Thailand นั่นเองเนาะ ที่แรกๆเลยเขาสิรู้จักกันแน่นอนเลยนะคะ คนไทยบ่ว่าแต่พ้อหน้ากันปุ๊บนี่ยิ้มปั๊บแป๊บโลดเนาะ หน้าตาเราเนี่ยเป็นหน้าต่างของหน้าบ้านของเราเลยเด้ทุกคนคะนะคะ ไปไสมาไสผู้ใดสิจะเห็นอันหน้าบูดมึ้งตึงมิ่งติ่งบ่ เฮ้ย บ่มีไผอยากเบิ่งดอกเนาะค่ะ นี่แหละข้อสำคัญเนาะ <laughs> มุ้ยก็เลยเอาออกมาคุยนะคะ เพราะหลายๆคนคิดว่าเฮารู้จักฝรั่งแล้วนี่ คือเขาสิตกลงปลงใจกับเฮา แล้วเขาสิมาใช้ชีวิตกับเฮา แล้วเขาก็สิตัดสินใจในสิ่งที่เฮาต้องการเลย บ่มีนะคะ บ่ได้ 100% มุ้ยสิเว้าเลย ถ้าอยากจะคบไผสักคนนะคะ คบไปพอผิวเผินก่อนก็ได้ หรือว่าคบไปเป็นเพื่อนเป็นฝูงก่อนก็ได้ เพราะหยัง เพราะว่าการที่ฝรั่งเขาสิตัดสินใจไปอยู่กับไผสักคนนี่ค่ะ เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของชีวิตทั้งชีวิตเลยนะ เว้าง่ายโลด เพราะเขาเรียน เรียน เรียนหนักๆเข้าแล้ว เขาอยากจะไปเที่ยว ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เขามีแต่เรียนเด้หมู่เจ้า การท่องเที่ยวเขาบ่ได้คือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮายังว่าไปนู่นไปนี่มานั่นมานี่ได้อยู่นะ แต่ของเขานี่ หมู่เจ้าต้องมาเบิ่งตอนที่เขาเจ้าเป็นเด็กน้อยนะคะ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนะ พายกระเป๋าจนหลังนี่ก่องไปเลยนะ เว้าคักโลด ถ้าซุมเจ้าได้มาเห็น ซุมเจ้าสิรู้จักว่า อ๋อ นี่หรือประเด็นที่เขาว่า ฝรั่งเที่ยว เที่ยวจนแบบหัวราน้ำอีหลี แม่นนะคะ นี่ล่ะ บาดนี้มุ้ยก็เลยเข้าใจในความลึกซึ้งของไทยเฮาคือกันนะคะ ความที่เป็นแบบว่าอยากจะเป็นแฟนเขา แล้วก็อยากจะเข้าใจเขา แล้วก็อยากให้เขาเข้าใจเราด้วยเนาะค่ะ นี่คือกรณีฝั่งของพี่ไทยเฮาเนาะ มุ้ยก็เข้าใจนะคะ เข้าใจเบิดทั้งสองฝ่าย แล้วน่ะมุ้ยมาเจอคือกันเนาะ เจอแล้วบาดนี้ ในระหว่างที่ เฮาเจอผู้ชายมันหลายประเภท หลายคารม หลาย เขาเอิ้นว่าหลายคาแรคเตอร์เนาะค่ะ ที่ออกมา มาพ้อกันกับเฮานี่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ มุ้ยช่วงนั้นด้วยความที่ดีใจอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงที่เฮ็ดงานอยู่นั่นก็มีหมู่เป็นฝรั่งเนาะค่ะ หมู่เป็นฝรั่งนี่เพิ่นก็มาแนะนำเฮาว่า มุ้ย ถ้าเธอสิคบกับฝรั่งโดยตรง ฉันสิแนะนำเธออย่างหนึ่งนะ เขาบอกจั่งซี้นะล่ะกับมุ้ย แต่ว่าฝรั่งนั่นเว้าไทยได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญอีหลีเลยในการที่คบฝรั่งน่ะ เธอต้องเผื่อใจไว้ เผื่อใจไว้อิหยัง เผื่อใจไว้ว่าเขาสิบ่แน่นอนกับเจ้า เพราะว่ามันอยู่คนละซีกโลก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ นิสัยของเขามันรักสันโดษนะคะ รักสันโดษ บ่ค่อยมักอยากจะผูกมัดกับผู้ใดสักเท่าใดนั่นนะ นี่ล่ะสิ่งที่เขาเว้า ถ้าบ่ถึงเวลาอันควรอีหลี เขาสิบ่ผูกมัดโตตน เขาก็สิไปเที่ยวนู่นนี่นั่น เขาก็สิไปเห็นอย่างอื่นมากมายหลายอย่างคือกันนะคะ บ่แม่นว่าเขาก็สิบ่ได้มาผูกมัดกับเฮาโดยตรงนั่นเองเนาะค่ะ นี่คือหมู่มุ้ยเป็นฝรั่งเขาบอกนะคะ มุ้ยก็เลยเริ่มศึกษาในการที่แบบว่า เฮ้ย อยากจะมีคู่ครองนี่ ฉันสิต้องรู้แผนตรงใดแหน่ เขาก็เลยบอกว่าให้เธอนั่นคบกันเป็นเพื่อนไว้ก่อน อย่าว่าเขาเป็นแฟน เพราะว่าการว่าเป็นแฟนนี่เป็นคนที่เขามาอยู่กินนำเฮาอยู่ก็จริง แต่ว่าก็บ่ได้สม่ำเสมอนะ ที่เป็นแฟนได้ก็คือมันต้องมีแนวบอกแล้วนะคะ เขาต้องหมั้นเฮาหรืออิหยังสักอย่างแล้วนะคะ แต่ตัวนี้ก็ยังบ่ได้การันตีเสมอไป จนกว่าเขาสิพร้อมใจนะคะ ที่สิย่างเข้ามาหาเธอนั่นเอง แล้วก็ขอเธอแต่งงานเลย นั่นคือสิมั่นใจได้ ช่วงเริ่มต้นแล้วก็ไปอยู่นำกันนะคะ นี่คือหมู่มุ้ยเขาบอกนะคะ เป็นฝรั่งโดยตรง แล้วนะ มุ้ยก็เลยคิดว่าเนาะ สิบอกเขาไปเลยว่าให้เขาซ่อยเฮาในจุดๆนี้นะ มันก็เลยต้องเป็นแบบว่าเฮาต้องศึกษาเขาก่อน ศึกษาโดนปานใดล่ะ มุ้ยบ่แน่ใจนะ มุ้ยหาคำตอบตัวนี้ให้บ่ได้ มันอยู่กับการที่คุณสองคนจูนกันแล้วน่ะ มันสิได้คำตอบมาจั่งใดนะคะ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันอยู่แค่เฮา อุปนิสัยใจคอของเฮา แล้วก็ของเขาโดยตรงนะคะ ถ้าซุมเจ้าคอนเน็กกันได้นะคะ คุยกันรู้เรื่อง แล้วก็เวลาสื่อสารกันเรื่องอิหยังต่างๆก็ตามนะคะ ผู้ชายเขาบ่มักผู้หญิงแบบว่าจ้วงเขามากมายเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับหลายๆคนมุ้ยก็บ่แน่ใจนะคะ เพราะมันเป็นคือจั่งสมมุตินะคะ มุ้ยสิสมมุติว่าเจ้าของเนี่ย มุ้ยนี่เป็นคนอีกนิสัยร้อนแม่นบ่ อารมณ์ร้อนแล้วก็ห้าวๆแหน่จักหน่อยจั่งซี้เนาะค่ะ สมมุตินะ นี่คือการสมมุติ แล้วมุ้ยไปเจอผู้ชายนี่ มุ้ยก็สิห้าวใส่เขาเลยจั่งซี้ ผู้ชายผู้นั้นก็สิเล็งเบิ่งซะก่อนว่า ฉันสิคบผู้หญิงผู้นี้ต่อไปบ่ หรือว่าฉันมักนิสัยเขาบ่ คารมเขาเป็นจั่งซี้ นิสัยเขาเป็นจั่งซี้ มันสิจูนกันติดบ่ จั่งซี้เนาะค่ะ นั่นล่ะ เขาก็สิพิจารณาคือกันกับเฮาพิจารณาเขานั่นล่ะค่ะ ทุกคนคะ บ่ต้องไปโฟกัสหยังหลายนะคะ โฟกัสว่า เฮานี่สิรู้เรื่องเขาบ่ แล้วก็เขาสิเข้าใจเฮาบ่นะคะ การอธิบายอิหยังหลายๆ อย่างนี่ เฮาก็ต้องค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปล่ะค่ะนะคะ ถ้าผู้ใดอยากจะได้แฟนฝรั่งอีหลีเนาะค่ะ แต่ถามว่าเขารวยบ่ มุ้ยบ่รู้จักคำว่าคนรวยเป็นจั่งใดนะคะ ฝรั่งรวยนี่มุ้ยบ่เคยเห็น มุ้ยเห็นแต่ฝรั่งเฮ็ดงานนะคะ เขาสิหาเช้ากินค่ำคือกันกับเฮานี่ล่ะหมู่เจ้า แต่เพียงแค่ว่าเขาเป็นมนุษย์เงินเดือน อยู่กับเฮือนปูนนะคะ แผ่นดินเขาเป็นแผ่นดินปูน ไม่ใช่แผ่นดินไม้นะคะทุกคน ก่อตึกเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลัง เขาสิเห็นหน้าตาคาตากันก็สิเป็นเหมือนเสาร์วันอาทิตย์นะคะ บ่มีดอกภายในวันจันทร์ถึงศุกร์น่ะ ก็ถ้าเป็นในช่วงวัยเรียนของเขา เขาก็สิเรียนนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงจนโน่นนี่นั่นนะคะ ถ้ามีเอ็กซ์ตร้าเข้าไป เขาก็สิไปเรียนต่อจั่งซี้เนาะค่ะ นี่คือนิสัยและก็วัฒนธรรมของเขาสิเป็นในลักษณะนั้นนะคะทุกคนค่ะ แต่สำหรับของเฮาเองยังว่า เฮ้ย หลังเลิกเรียนแล้ว เฮ้ย เราไปนัดเจอกันนู่นไหม เราไปนัดเจอกันกินข้าวกันตรงนี้ไหม ทำนองนี้ นี่ล่ะความเข้าใจมันบ่ตรงกันปานใดเนาะค่ะ มุ้ยก็เลยอยากเป็นคนสื่อกลางเนาะค่ะ เทิงเล่าประวัติเจ้าของให้ฟัง แล้วก็มีคำถามในหัวข้อคอมเมนต์ออกมาน่ะ มุ้ยก็ดึงออกมาเล่าสู่ฟังนะคะว่า ถ้าเฮาสิรู้จักฝรั่งซะแล้วน่ะ เฮาสิรู้จักจั่งใดนะคะ เฮาต้องสังเกตเองอีหลีนะคะ ความเป็นผู้หญิงของคนเฮานี่ล่ะหมู่เจ้า เป็นผู้ไทยเฮานี่ เว้าง่าย คนไทย สาวไทยทุกคนนะคะ มีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของ ก็คือว่าจริตจะก้านเลยล่ะหมู่เจ้า จริตของผู้หญิงไทยเฮานี่มันหลายอีหลีนะ แต่ถ้าเจ้าอยากจะรู้อิหยัง เจ้าก็ต้องใช้ความเป็นผู้หญิงของเฮานี่ หาคำตอบให้ได้นะคะ นี่ล่ะ มุ้ยบ่ได้แนะนำให้ทุกคนต้องไปแสวงหาฝรั่งนะคะ แต่ว่าผู้ใดมักสายฝอต้องควรพิจารณาแล้วก็เรียนรู้ของเขาหลายๆ นะคะ ตรงนี้ก็คือกันกับสายฝออยากได้คนไทยจั่งซี้นะคะ เป็นจั่งซั้นคือกันเนาะค่ะ โอเคทุกคนค่ะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำแหน่เด้อจ้านะคะ สิได้พยายามออกมาคุยนะคะ เม้าท์มอยกัน แล้วให้เคล็ดลับบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ เป็นกำลังใจนะคะ สิ่งที่มุ้ยมุ่งมั่นปรารถนาที่สุดเลยเนาะ คือเรื่องเล่าที่มุ้ยได้เล่าออกมานั่นก็คือ อยากจะให้เป็นวิทยาทานของแต่ละคนออกไปเนาะค่ะ บ่ได้อยากให้ทุกคนมาบาดเจ็บหรือว่าแพ้ภัยในเจ้าของที่เฮาคิดว่าเขาสิมักเฮาแฮง หรือว่าเขาสิให้เฮาได้ทุกๆ อย่างนั่นเองนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ มื้อนี้สาวสว่างต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พ้อกันคลิปหน้าทุกคน แต่สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนำเด้อจ้า เป็นห่วงเป็นใยกันคือเก่านะคะ ไว้พ้อกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ